ตะเกาแบบตัวอยู่เนี่ยทะลุอ่ะโอ้โหแม่งที่สุด
ใครพ่อช่วยพ่อเลยลูกได้เลยครับพ่อ
เขายังไม่ลงไปจาก
ว่า
พรุ่งนี้ไม่ต้องสนรถ
อยู่ขึ้นมาพี่
หารถไม่เจอ
ต้องหัวน็อก เฮ้ยเชี่ยไกลๆมีไกลๆมีไกลๆทางซ้ายมี วิ่งไล่หัวเองอยู่
คือ
ลงชูมาลงชูมาใส่เลยไม่พูดเยอะ มีคนมา
เฮียโคตรเยอะ
ใช่เหรอไหนอะ
นี่มาแล้วหนึ่งก้อน
เอาดิเอาดิ ข้างล่างเราเลย
เยอะไม่กลัวครับ ไม่พอแค่นั้นแหละ
จริงโคตรจริง
ลงโซนไหนลงโซนไหนดีกว่า
ลงโซนบนลงโซนบน พี่แยกล่างให้เอาไว้ยิงตลบหลังมันอยู่โซนบนกันสองตี้เลยนะ
โอเค
ใช่ใช่ใช่สองตี้ทับกันโซนบนตรงที่เก่งเลยสองตี้
เฮ้พี่ปล่อยผมเลย ถ้าจะไม่รอด
โอเค
ไม่มีปืนว่ะ
เอาที่ไม่เห็นกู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 โอ้ยกลัว
ช่วยพี่ดิวได้ปะ
พี่คานไปพี่คานไป
เออพี่มาช่วยละมันอยู่ในไหนในตึกปะ
เนี่ยหน้าผมเลย
มา
ที่ไอ้ไข่ช่วยกูเลย
ผมไม่หมวกไม่มีเกาะ
ซ้าย
ก็ดักกันเองอยู่
เดี๋ยวพี่ซ้ำให้ทีมไปเลย
ผมยิงโกดังข้างหน้านี่ออกไป
พี่เดียวปืน
กันขึ้นละ
ทีมตรงหน้าพี่สองตัวเอา โอ้ อีกตัวหนึ่งนอนอยู่ ทีมตรงไหนนะหน้าทีมใช่ปะ มาขวายิงได้ปะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ปะ พี่ออกซ้ายลงมาหน่อย
ตัวเปิดพระนครเหนือเลยอยู่ในโกดังอยู่ พี่ หลบ สวย
สวย
ทีมเวิร์ก
ดูแบบนี้นะพี่สแกนดาวเทียมดูแล้ว
ข้างบนมีวะพี่ผมอยากฟังข้างบน
มีอยู่นี่
ตรงไหน
ตัวนึง
บ้านเทพเหรอ
ตรงนี้
อ๋องั้นถอยเลยก็ได้นะเฮ้ยเอามันเอ้ยโหเหี้ยไม่รอ เออเอาให้มันจบไปเอาให้มันจบไป
Okay.
เพิ่งเข้าไปบ้านแรกเพิ่งเข้าไปบ้านแรก
เข้าไปแล้วให้ปล่อยไม่ไหว
เอางี้ผมจะส่งสัญญาณบอกเขาว่าอย่ามาอีก
สามชาติ
โอเคเนี่ย เชื่อไหมว่าดีไม่คิดชีวิต
กูว่าเขาไม่อยากได้กับเราแหละเขา
เปกาโดมีป่ะพี่ถ้าเปกาโดมีผมจะไปฆ่าเปกาโดต่อ
ไอ้โดนสามสควอต
โอ้โหเชี่ยได้พี่ได้
นั่นจะไปอีกไหม
ได้หมายถึงว่ายิงจากรอบนอกเอาพี่มีนะ
ไม่มีเฉยเลยพี่
มีมอไซค์อยู่ข้างล่างที่มากับพี่ก่อนเดี๋ยวให้เก่งกับพี่ดิวเอามอไซค์ไป ไอ้หลุมที่ผมจะไปมีคนปะเนี่ยพี่
ไอ้มี
ส้ม
ตะขบสี่
มันมีอ๋อรู้แล้วมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรง L ตรง Hotel แคลิฟอร์เนีย
ตรงไหนวะพี่อ๋อโอเคไม่ผมจะขึ้นไปบนหลุม
ตะเกาแบบตัวอยู่เนี่ยแต่รู้อ่ะโอ้โหแม่ง
ใครพ่อช่วยพ่อเลยลูกได้เลยครับพ่อ ไอ้ใครบอกว่ามี สองตี ตรงนี้สามตี พวกบักไอ้บักก้าอยู่ที่เบอร์หนึ่งระวัง บักก้าขึ้นไปหาไอ้เบอร์หนึ่งแล้ว บักก้า
เอาอีสัตว์
นี่บักก้าดิ
วิ่งมาเหรอพี่อ๋อเห็นแล้ว
เดินแบบเดินชิวเลยบักก้า
โอ้โหอยู่นี่
บักก้าวิ่งกลับแล้ว
ดูแล้วพี่เพื่อนมันโคบแล้ว
ตรงไหนวะพี่
อยู่เนินล่างนี้เนินมาฟ้าเลย
ตรง Hotel แคลิฟอร์เนียเนี่ย
ผมไปจอดตรงไหนยิงฟรีบ้างพี่
อยาก
เดียวพี่
ไม่รู้เรื่อง
พี่เดียวพี่ รู้ละ
พี่ เขายังไม่ลงไปจาก ใช่ปะ
เขายังไม่ลง
พรุ่งนี้มันต้องลงรถ
ตรงนี้
ส่งไปครับ
ล็อกสองเลยเหรอเอาแล้วเดินใกล้ไปไหนแล้ว
เนินใกล้ยังอยู่มั้งไม่รู้
ตายละหนึ่ง
แรปเปอร์ก็โดนลาไปแล้ว พี่จะไปดักเดี๋ยวพี่ไปดักตรงนี้นะ พี่ไปดักตรงนี้ตรงมาร์คส้ม
แดงโคตรเยอะเลย
จะได้สี่ตัว
เฮ้ยมีมอเตอร์ไซค์ขับเข้าไป
ไปแล้วออกแล้วไปถนนออกไปแล้ว หลักลายนั้นน่าจะเยอะนะอยู่ไป อยู่ขึ้นมาพี่
ไม่หารถไม่เจอ
ต้องหัวน็อก
จัด ไปต่อ อุ้ยเหิน
ทำไมมันขยับไม่ค่อยได้มันกดเลี้ยวไม่ติด
หนักหนัก
เนี่ยมันกดเลี้ยวไม่มันกดเลี้ยวไม่ติดนะพี่เลี้ยวซ้ายอ่ะ เนี่ย
ใต้เนินมีคนรถกระบะไอ้รถตู้มีคนทีม
ตรงนี้
เออนั่นแหละมีคนนึง เพื่อนโดนลาไปแล้วปะวะ
ไหนวะพี่
ตรงนี้มีตัวนึง
มีคนออกไปทางเก่าแล้วก็มา
มีคนอ้อมไปทางนี้มีคนอ้อมไปทางนี้พี่มา
เฮียมินิบอลจัด
วงมาแล้วพี่มันต้องออกมันต้องออกพี่ในเมือง ถอยตาย ตรงไหนตาย
ไปตรงปิดตรงรถตู้ให้
โอเค แล้วตู้นั่นของคนอื่นนะพี่ไม่ได้เป็นคนยิง วงพี่ไม่ได้
ถังขยะสีฟ้า
พี่ไม่ได้ปรับวงใช่ปะ
ไม่แรงไม่แรง
พี่ดิวไปพี่ ผมไม่มีน้ำอ่ะพี่ดิว
เข้าไปก่อนเก่งเข้าไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่กับทีมเอง ทีมดักอยู่ใช่ปะ
ปาดีเลย เฮ้ยพี่ได้ยิงฟรีว่ะ
ตรงไหน
เดี๋ยวเราไปหาน้ำเร็ว
นี่ตรงสโมกขึ้นเลยตรงหลังสี เงิน
ไหนวะ ไหนวะ อ๋อ อ๋อเห็นแล้วคนนึง
เนี่ยผมเข้าวงเดียวว่ะ
เข้าวงไปเลย พี่ตัดรถแม่งก่อน
เฮ้ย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 
ศพนั้นมีM4ป่ะครับ
ไม่มีฮะ
เข้าวงเถอะทุกคน
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
เราจะตายกันหมดมีวงให้เล่นไม่เล่นเล่นนอกวงครับ โหแก๊งนี้มอไซค์ด้วย นี่คือความหวังเดียวของผมด้วยแหละพี่
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง รถพี่มันแรงนั่งได้สองคน ทางซ้ายโล่งก็เข้าทางซ้ายเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยเข้าเลยก็ได้พี่อยากตีหมากส้มป่ะ
ไอ้โต้อยู่นี่นะ
มันยิงอยู่เนี่ยพี่เดี๋ยวผมจะมาฆ่ามัน ไหนวะ
ชุดคิงของเท่ว่ะ
ต้องไปเข่าหน้านู้นว่ะพี่วิ่งมากับทีมตรงนี้ก่อน ไม่รู้อ่ะ
ผมรอเขาอยู่
เขาหน้าโล่งเขาหน้าโล่งโล่งหมดเลย พี่ดิวครับสมัครคุณกตินา
เฮ้ยมันอยู่นี่ รถจอดอยู่เต็มเลยพี่ขึ้นไปเนินนั้นได้พี่ดิ
โอเคโอเค
เห็นแล้วสองตัวเลยกำลังกลับเอารถ
รอขึ้นรถพี่ดิว
คูเป้จอมาเก้อะ
ขึ้นไปละรถอะ ชุบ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  โอ้โหพี่
พี่นิวไม่คานขวา พี่นิวคานซ้ายก็โดนดิพี่
ไม่ได้ไม่ได้
พี่นิวยิงโดนมันเลยเว้ย
ใจเย็นพี่
บอกสามเปล่าพี่
ไม่ มันขึ้นช่างมันเถอะพี่พลาดเลยขอโทษ
ไม่ไหว
พี่จะตั้งใจต่อไปพี่เลยมา
ใช่
ผมสามารถกดหายได้ตัวหนึ่ง
เฮ้ยเชี่ยไกลๆมีไกลๆมีไกลๆทางซ้ายมี
ว้าว
เออพี่เล่นไม่ได้ละเข้าวง
หันหน้ามาหน่อยมีคนเข้าหลัง เก่งข้างหน้ามีคนนะเก่ง
อยู่บนหัวผมเลยอยู่บนหัวเลย เล่นสูงไม่ได้
พี่รอล็อกอยู่ เห็นแล้วเห็นแล้วอยู่บนหัว ขึ้นได้แต่ว่าต้องเป็นเก่งที่ช่วยว่ะเก่งต้องกลับมาว่ะเก่งต้องกลับมาเล่นตรงเขานี้ มันตัวเดียวเก่ง
สามตัวสามตัว
สามตัวเหรอกูกลับมาล็อกก่อน
ทีมสามตัว
มันออกซ้ายผมแล้ว
พี่ดูว่าไอโก้มันมาหรือเปล่าแค่นั้นพอพี่
เอโก้โก้ไม่มาก็ขับเล่น
เก่งเก่งเข้ามาช่วยหน่อยเก่ง
มันช่วยอยู่พี่มองไม่เห็นเลยอยู่ตรงไหน
มันอยู่ข้างหน้านี้ เก่งเข้าซ้ายยิงมันฟรี
โอเคผมเข้าละมา
ใช่ใช่
เข้าซ้ายตรงเนี้ย
เห็นแล้ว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 
ทีนี้ตอนนี้ ปวดให้ผมปวดให้
น็อกหนึ่ง
โอเคพี่วิ่งนะ
น็อกสอง
สวย
ดีมาก เหลืออีก
หลังหินหลังหินเน็ตไปเลย
มันอยู่ตรงเนี้ย
หลังหินหลังหินเน็ตไปให้หน่อย
ผมไม่มีเน็ตว่ะ
มาพี่เฮ้ยขวาพี่มาตัวนึงทีมมาขวากับพี่ก่อน
โอเคโอเค
ใช่ใช่หลังเนินนั้นแหละ
มา แตกหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วก็อยู่มาฟ้าอะไรใช่ป่ะพี่
ใช่
โอ้โหเฮีย
อีกสองคนอยู่ด้านหลัง อีกสองคนอยู่ตรงนี้ไอ้บาสห้อยกับ
ไม่เราออกทางเวนี้ได้พี่
เอาขวาได้เอาขวาได้
ไปเลยจาน
มาดิ
ไปยังมอไซค์ผมใช้ตั้งแต่ในชูอะ
ขวาตรงนี้มีคนนะขวามีคนนะ
มาส้มมีคนมา
พี่ไม่ต้องบอกผมแล้วที่เหลือผมใช้
โอเคได้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงนั้นมันอยู่บนหัวเอง <laughs> วิ่งไล่หัวเองอยู่
ทำได้ทำได้ทำได้
เออ
สวย
ผมเอง
เอาคืน
เจ็บเจ็บตัวหลังก็เจ็บ
พี่เล่นไม่ได้วะ
กูครึ่งหลอดจะตายแล้วกูกำลังว่าหวนอยู่
พี่ไปเล่นหน้าเนินมันได้ปะ
ไม่ได้พี่อย่าเลยพี่อย่าเลยตรงผมสวยกว่า
โอเค โอเคโอเคพี่กำลังกลับไป
สวยมากพี่มาจอดตรงผมเลยตรงผมเป็น
ได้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 
เป็นหลุมบ้องเลยอ่ะ
ได้ได้ได้พี่มาแล้วพี่มาแล้วระวังหลังทีมไม่มีคนดูหลัง
เป็นหลุมแบบ
น้ำมันคันนี้หมดแล้วนะ
พี่มีคนเดินลงโล่ง มีคนจะเดิน
หน้าพี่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 
โอเคโอเคเดี๋ยวผมช่วยไปกดรอแป๊บเดี๋ยวผมชี้ขวาให้
เฮ้ยเชี่ยเน็ตมาสัส ทีมระวัง สวยเหลือคนนึงมันมีสองคนน่าจะนะ
ดึงได้
เน็ตไม่ค่อยออก
ต้องเป็นเก่งที่สุดที่ดึง
มันอยู่ไหนพี่
มันอยู่เนินเดียวกันเลยมันอยู่อีกเนินเดียวกันเลย
ให้นี่
พี่ดีเดี๋ยวปั๊มยาเสร็จเดินเอาเลย
เอาเน็ตไปเอาเน็ตไปเอาเน็ตไปปาทิ้งให้หมดเลย
โอเคพี่
เฮ้ยง้างนี่ไม่ออกไอ้เหี้ย
มันอยู่เนินไหนครับ
เนินหน้านั้นเลยเดี๋ยวพี่ค้ำให้มา
น่าเจ็บ
ผมคิดว่า
เดินไกลเร็ว
เนี่ย
เจ็บมากสวย
ตรงนู้นไม่คน
สวยเนี่ยมันวิ่งลงมา
ตรงนี้ยิงน้องนี้เลย
ได้ได้ได้ วิ่งแล้วทีม
ที่นายอยู่ไหนครับ
อยู่ขวา อยู่ซ้ายแล้ว
อยู่หลังหินตัวหนึ่งแล้วเว้ยพี่
ได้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 เดี๋ยวพี่เอามันให้
เจ็บมาก เล่นเลยเล่นเก่งเล่นไป
ด้านนอกไอ้เก่งด้านนอกอยู่บาก้าอยู่ไม่ตาย
สวย
หมด
สวยสวยสวย
พี่นายอยู่ที่พี่ปิงเลย
ไปพี่เฮ้ยขึ้นมาแล้ว โอ้เอาคืนไอ้เหี้ยมัวแต่ดูตรงนู้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ระวังล่างเงิน
เขาต้องเดินเข้าวงนะ
โอ้โหเอ้ย ตรงนี้ผมกำลังจะตุ๋ยเลย
เขาเหลือกี่คนวะพี่
เขาเหลือสามคน
สาม
ไอ้เหี้ยอะไรคนหนึ่งอยู่ไหน
ผมกำลังจะตุ๋ยเลย
เออพี่ก็จะตุ๋ยเขาเหมือนกัน
ปีศาจเลย
ที่มันแอคเลยเงี้ยมันแบบที่หนึ่งสองตาแอคใหญ่เลยแล้วเนี่ย
เหี้ยวงเข้ามันอะจำไง
กดรีเกมไปเลยพี่
เออกดรีเกมไปเอาเลย
เหลือสองตีสุดท้ายพี่กดรีเกมเลย
เหี้ยเกิน ถือว่าเรายอมแล้วกัน
แล้วก็
เหลือถ้าเหลือพี่ดีกับถ้าเหลือพี่ดีกับตีนุ้นนี่คือเรากดรีเกมเลย
ใช่เอาลองดิพี่
โมคะ
คอนเทนต์เนี่ย
ได้พี่เดี๋ยวผมปั๊มยาก่อน
ได้เชียร์ไม่ได้
ได้พี่
ทำไมไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวจะไม่มีคนเล่นกับกูอีก
โอ้พี่
ตีนู้นน่ะเหรอ
เจอถ้าเปิดไอ้ไข่ก็โกงทุกอย่างแล้ว ถ้าเรา กดดีเกมนี่คือครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาไม่มีความหมายเลยไร้ค่า
แต่
เฮ้ย
เที่ยวเร็วมอส
กูน้องหนึ่ง
2-1 2-1ว่ะพี่ดิไหวเปล่า
2-1
หน่อยดิ
อะไรไม่รู้อะไรอะไรไม่มองแล้วมองแล้วมองแล้ว ไอ้นี่ซ้าย
ไอ้เหี้ยเวลมอสอยู่ไหนวะ
ที่กูยิงเลยวะ
ไปแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยกูกินแล้วกูไม่ตายดิเหี้ย
เฮ้ยเขากี่คิวน่ะตีนู้น
เฮ้ยเราคิวเยอะกว่าเราคิวเยอะฮะ
เราชนะเหรอ
เฮ้ยเราชนะปะล่ะเราคิวกี่ตัวพี่ เขา20เหรออ่ะเราแพ้เหรอโอ้โหเฮียแม่งคิวเยอะจังวะมันไปคิวใครมาวะ
ใช่เหรอเขากี่คิว
เขา20 คิว
โอเคเลย
2 ตัวเอง
ที่สองไอ้ที่สองนี้แล้วเหรอวะ
เฮียวงเข้ามึงเท่านั้นแหละสัตว์
พี่เห็นคิวฟีดขึ้นนี่คือพี่จะซัดอย่างเดียวเลยฮะ
อะไรตะบาสอะไรตะบาสโดนไปไม่เข็ดอ่ะตะบาส